เคยเตือนหนุ่มกรรชัยว่าไม่ควรเอากิจอนงค์ออกรายการ นะบอกหลายครั้งก็ไม่เชื่อนะเพราะว่ากิจอนงค์เนี่ยเป็นคนฉลาดประวัติแกไม่ธรรมดา กรรชัยแม่งก็ไม่เชื่อบอกแล้วหลายครั้ง ตอนหลังก็บอกว่าโอ้โหพี่เดพูดจริงนะ ก็กูก็บอกมึงตั้งหลายรอบแล้วมึงก็ไม่เชื่อกู แม้กระทั่งวันที่ผมไปออกรายการในกิจอนงค์ที่ที่โหนกระแสผมก็บอกว่าเฮ้ย อย่าเอากิจอนงค์ออกรายการ นะครับ กรรชัยแม่งก็ไม่เชื่อ ผมไปกับธเนศธเนศกับเพื่อนผมธเนศก็คือพ่อของบอสพอ นะก็คือเป็นผู้ให้กำเนิดสอนวิชาความรู้อะไรต่างคือธเนศเนี่ย นะเจอเนศเนี่ยเพื่อนผมวันนี้แม่งก็โทรมาหาผม นะเขาเป็นลูกความผมอะไรต่างเขาเป็นคนที่ให้กำเนิดบอสพอเลยธเนศเป็นคนเก่งนะ นะครับนะก็เป็นเพื่อนผมนะครับนะ นะผมก็บอกว่าธเนศนะถ้าเองไปทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกไอ้แชร์ลูกโซ่นะมึงก็ติดคุก นะนะครับนี่ นี่บอกตรงๆนะธเนศกับเพื่อนผมนะแต่ถามก็ดูเลยจริงป่ะ ไม่ได้โม้ได้อะไรต่างๆเขาเป็นลูกความด้วย นะแต่กิตอนงค์เนี่ยเคยเตือนเคยอะไรกรรชัยแม่งไม่เชื่อ บอกเองอย่าเอามันออก เข้าใจไหมอืม ถามว่ากิตอนงค์เป็นคนเก่งไม่เก่งฉลาดแล้วมีผลงานไหมอย่างที่เธอพูดอ่ะเฮ้ยเธอเคยทำงานสำเร็จเคยแก้ปัญหาพวกคดีแชร์ลูกโซ่มาเยอะถามว่าเธอเก่งไหมเธอเก่ง เธออยู่ในวงการขายตรงในวงการพวกต่อต้านแชร์ลูกโซ่อะไร รู้จักคนสีเทาเยอะฉลาด รู้จักศิระเจนจาคะเพื่อนผมรู้จักหลายคนในวงการแวดวงการเมืองรู้จักเยอะแยะ รู้จักนายสามารถ รู้จักฟิล์มรู้จักหมดกิตอนงค์ไม่ธรรมดาคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนฉลาด ผมบอกกรรชัยเองอย่าเอาออกนะแม่งก็เป็นไงเอาออก นะครับเป็นคนฉลาดบอสพอยังต้องเชื่อ บอสปันก็ต้องเชื่อ ฟิล์มก็ต้องเชื่อ นะครับ สามารถก็ต้องเชื่อทุกคนเชื่อหมดเป็นเขาเป็นคนฉลาดคนเก่ง เมื่อคืนนี้กรรชัยโทรมานะบอกโอ้ผมเชื่อพี่เดก็ดีแล้วไม่เป็นไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้แม่งก็ไปไงอ้างชื่อกรรชัย นะครับเออนะ ร่วมกับฟิล์มฟิล์มแม่งก็เคยไปแสดงละครให้เมียกรรชัย อ่ะโอ้โหกรรชัยแม่งก็ช้ำใจเลยเคยไว้วางใจไม่คิดว่าจะเอาชื่อ เอ่อกรรชัย ไปทำมาหากินไปเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างอันนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะ นะผมกับกรรชัยนี่ก็มีอะไรก็คุยกันเราเหมือนพี่เหมือนน้องกันผมแม่งแก่แล้วหกสิบเอ็ดหกสองกรรชัยก็ห้าสิบกว่า คุยกัน <coughs> ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ไม่มีเรื่องทำมาหากินหาแดกออกรายการโหนกระแสเก็บสามแสนอะไรไม่มีคือคนอย่างพี่เดย์แม่งไม่ใช่คนรวยหรอก แต่เป็นคนที่ไม่มีหนี้มีสินแล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดา นะครับนะไม่มีอะไรผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรไม่มีแบรนด์เนมไม่มีอะไรต่างๆไม่ได้นั่ง first class ไม่ได้ขับรถหรูสปอร์ตเป็นคนใช้ชีวิตธรรมดา ก็คุยกับกรรชัยทุกสัปดาห์ก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยจิตอนงค์นี่ก็เป็นคนที่ เราต้องระวังสุดท้ายแล้วปรากฏว่าอะไร ก็มีคลิปเสียง กับ ฟิล์มรัฐภูมินะครับทำไมทำมาก็ไปเรียกตรงเรียกตังค์เขายี่สิบล้านอ้างว่าเป็นประชาสัมพงสัมพันธ์อะไรต่างๆพาดพิงคนนั้นคนนี้ไปทั่วว่ารายการโหนกระแสนี่ก็เหมือนกับแบบ คล้ายๆเหมือนศาลเตี้ย นะ ปากกรรชัยถ้าบอกใครผิดก็ผิด เพราะฉะนั้นนะเรียกยี่สิบล้านมาออกรายการหนุ่มกรรชัย ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็มีสคงสคริปต์และจุดจบแล้วก็ happy ending ก็เหมือนกับรายการฟอกขาว ซึ่งการพูดการจาลักษณะนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตหนุ่มกรรชัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่มีมารยาทไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมันมันมันไม่รอดอยู่แล้วเสียงเสริงมันชัด ตะกี้ผมไปดูรายการย้อนหลังฟังสรยุทธ์ซักเนี่ยโอ้โหจบเลยคือสรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะ นะเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นนักข่าวจริงๆนักข่าวอาชีพเหมือนเวลาผมให้ผมไปให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ผมก็ตรงไปตรงมา อะไรก็เป็นยังไงก็ว่าไปกลับลำก็กลับลำคือมันไม่มีอะไรชีวิตจะมันอยู่ตรงไปตรงมาแม่งไม่มีหาเลยหรอก เราทำผิดก็คือผิดเราโกงก็คือโกงเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจอนงค์เนี่ยออกรายการคุณสรยุทธ์ถ้าพูดตรงไปตรงมานะเออหนูโกงนะหนูอย่างนั้นอย่างนี้หนูวางแผนมานะอ้างชื่อกรรชัยมาทำมาหากินหาแดกแล้วก็จบมันไม่มีอะไร ผมออกรายการหน รายการของคุณสรยุทธ์ก็ถามว่าเอาเอาเอาคุณเดชากลับลำไหมผมก็บอกกลับลำก็แค่นั้นจบพลิกลิ้นไหมก็พลิกลิ้นก็จบไม่มีอะไรมันก็จบแล้ว นะครับ คุณฟิล์มก็เหมือนกันโอเคร่วมกันหรือเปล่าหลอกลวงก็ไหมคือถ้าพูดชัดก็จบนะแต่ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องแก้ตัวต้องแถต้องอะไรต่อไปคดีความแม่งก็มาแล้ว กรรชัยแม่ก็ต้องให้ทนายตุ๋ยไปแจ้งความ ทนายบอสพอแม่ก็ต้องไปเยี่ยมบอสพอแล้วเอาไงดีแจ้งความจับแม่งพยายามฉ้อโกงมาฉ้อโกงไหมสุดท้ายคดีความแม่งก็มาเพราะอะไรเราแม่งไม่สำนึก แต่ถ้าเกิดว่าเราสำนึกนะ นะครับ เราสำนึกเราพูดตรงไปตรงมาแม่งก็จบไม่มีหาอะไรหรอกชีวิตเนี่ยแม่งมีอยู่แค่นั้นแหละ นะ ไม่มีหาอะไรเลยเหมือนผมเนี่ย เป็นเพื่อนตั้มก็คือเพื่อนตั้มก็แม่งเพื่อนกันนั่งกินไวน์เที่ยวกันอะไรด้วยกันมาก็แค่นั้น ใครจะบอกว่าเราเป็นอะไรก็ช่างแม่งไปแต่ว่าเราไม่ทำดำเป็นขาว เราไม่ทำอะไรเรื่องดำเป็นขาวแค่นั้นเราก็ว่ากันไปเพื่อนเราก็เพื่อนเรา คือนิสัยผมตรงไปตรงมานะคนที่รักผมแม่ก็รักผมเพื่อนฝูงเหมือนก็รักกันเหมือนเดิม ไม่ว่ามึงกับคนชั่วคนเลวติดคุกอะไรเรายังเป็นเพื่อนกันแต่อะไรที่เพื่อนทำผิดมึงก็ติดคุกไป คือนิสัยพี่เดแม่งก็อย่างเงี้ยแม่งเป็นคนที่แบบ ชัดเจน เราไม่ต้องไปสนใจแล้วทัวร์ลงอะไรลงก็ช่างแม่งไปชีวิตเราไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้น นะครับวันนี้ก็มาเจอได้มีโอกาสเจอไอ้โชคไอ้ดีหมาสองตัวพันบางแก้วมันก็รักพ่อเหมือนเดิมนานๆพ่อจะมารัชดา นะครับ นะครับมาก็กอดหมารักหมาผมเป็นคนที่รักสัตว์มากแค่นี้ใครด่าผมด่าพ่อแม่อะไรผมไม่ฟ้อง แต่ถ้าด่าหมาผมไม่หมาขี้เลื้ออะไรแกผมแม่งยอมไม่ได้เพราะว่ารักแม่งมากเพราะว่าหมามันไม่เกี่ยว นะชีวิตผมเนี่ยแม่งชัดเจนเพื่อนฝูงก็ชัดเจน นะใครแต่ใครที่เป็นเพื่อนฝูงผมแม่งก็ชัดเจนวันนี้ก็เจอเสี่ยเอ็กเจ้าของเอ่อโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค เขาก็เข้ามายกมือไหว้ผมเขาบอกพี่เดจำผมได้ไหมไม่เจอกันยี่สิบปีผมก็นึกหน้าแม่งไม่ออกแก่ชิบหายเลย นะครับรุ่นเดียวกับ ท่านอธิบดีผู้พิพากษารุ่นเดียวกับใครแต่ใครอะไรต่างมาก็หวัดดีกัน คือพี่เดชาแม่งแค่นั้นแหละไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ ไม่ต้องมี เอฟ ซี เยอะบางคนแบบแม่งต้องมีสักสิบล้านยี่สิบล้านไม่ต้องหรอกคนเรามี เอฟ ซี เยอะแม่งก็เท่านั้นนะถ้าแม่งไม่จริงใจกัน นะชีวิตเราก็แค่นั้นนะมีเพื่อนมีฝูงกัน นะเพื่อนเราชั่วแล้วก็ช่างแม่งปล่อยไป เพราะฉะนั้นกรณีของคุณกิตอนงค์กับคุณฟิล์มเนี่ย นะครับไปนะอย่างคุณกิตอนงค์ไปออกรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยโอ้โหโดนคุณสรยุทธ์ซักมันจบเลยเขาถามว่าคุณไปเอาชื่อหนุ่มกรรชัยไปอ้างได้ยังไง เอาไปเรียกเงินยี่สิบล้านเนี่ยคุณขออนุญาตเขายังอะไรต่างๆนะมันมันจบอะคุณตอบไม่ได้จบแล้วคุณยังไปต่อ อ่ะคุณยังไปต่อว่าคุณเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรเนี่ยมันไปไม่รอดเชื่อผม จริงๆนะคุณยอมรับความจริงเลยคุณเอาชื่อเขามาแล้วไม่แล้วก็ไม่รับอนุญาตนะคุณยอมรับความจริงขอโทษขอโพยดอกไม้ธูปเทียนแม่งจบแล้วไม่มีหาเลยละแต่พอคุณไปต่อปุ๊บเนี่ยแม่งไปแล้วคดีความแม่งมาแล้วพยายามฉ้อโกง นะเพราะอะไรเพราะคุณไม่เอาชื่อเอาเสียงเข้ามาแล้วไปเรียกเงินยี่สิบล้านแล้วเขาก็ไม่ได้ยินยอมอะไรให้คุณอ่ะ มันก็คือการอะไรโกหกหลอกลวง พอเป็นโกหกหลอกลวงปุ๊บเนี่ยคนที่ได้รับความเสียหายคือบอสปันบอสปันเขาก็ต้องมาก็ไปถามบอสพอเอาไงถ้าเขามอบหน้าในทนายมาแจ้งความแม่ก็ซวยรับโทษสองในสาม คือจริงๆเนี่ยมันจบได้นะขอโทษเขาจบแต่เราเป็นไง เราขอโทษไม่เป็นเรายอมรับไม่เป็นอย่างผมเนี่ยผมทำอะไรผิดผมยกมือไหว้แล้วผมขอโทษครับจบแล้วแม่ไม่มีหาเลยหรอก นะ ชีวิตคนเราแม่งมีอยู่แค่นี้ชีวิต นะ นะผมก็มีเพื่อนมีฝูงแต่เลือกเฉพาะเพื่อนที่แม่งดีรักกันจริงๆนะส่วน เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี แม่งคนละอย่างส่วนเพื่อนก็เพื่อน คนไหนคือเพื่อนก็เราเพื่อนแท้รักกัน ไม่ว่าเพื่อนจะเลวจะชั่วจะอะไรต่างเราเป็นเพื่อนกันแต่เราจะไม่ช่วยดำเป็นขาวขาวเป็นดำคือนิสัยผมแค่นั้น เราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะไม่ต้องมี เอฟ ซี เยอะบางคนบอกโอ้ยต้องมีเพื่อนเยอะแม่งไม่มีหรอกคนเราเนี่ยมีเพื่อนนะแค่สองสามคนเนี่ยแม่งก็พอแล้ว นะครับ มีเพื่อนสองสามคนก็พอแล้วเชื่อผมนี่ไม่ต้องมีเยอะหรอกคนที่จริงใจกับเราไม่มีหรอกเหมือนเราเนี่ยเราจัดรายการเนี่ยโอ้ เอฟ ซี แม่งสองสามล้านถามว่าคนรักเราแม่งกี่คนนะ นะครับนะนี่ผมเล่าให้ให้พี่น้องประชาชนฟังเราตรงไปตรงมาผมไม่มีปัญหาเรื่องตบทรัพย์หลอกลวงฉ้อโกงอะไรไม่มี คือนิสัยผมนะผมไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นแม่งอาจจะโกงโกงนู่นโกงนี่อะไรต่างเราไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีกิจอนงค์กับฟิล์มเนี่ยแม่งจบ ข้อความแม่งชัดยิ่งออกรายการสรยุทธ์นี่แม่งจบเลยแทนที่เองจะยอมรับความจริงอะไรจบไปนะเองไปออกรายการภาคภูมิอีกสู้คดีต่อไอ้หาตายหาเขาก็เอามึงตายหา นะฮะเดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งความมึงข้อหาพยายามฉ้อโกงมึงก็ซวยชื่อเสียงมึงก็ ป่นปี้ชิบหายแล้ว นะ จริงๆเรายอมรับผิดแม่งก็จบไปจุกรู มีคนบอกให้จุกรูหน่อยจุกรูนะครับ แล้ววันนี้คุณปานเทพไปออกรายการโหนกระแสก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็ถามว่าไปไง สู้ทนายสายหยุดได้ไหม นะอย่างที่ผมบอกอะ ปานเทพมันเป็น สื่อมวลชนก็เก่งเรื่องการนำเสนอส่วนเอ่อเขาเรียกอะไรสายหยุดมันเป็นทนายความมันก็ต้องเก่งเรื่องการหักล้างพยานหลักฐาน นะว่าคดีชนะหรือแพ้มันอยู่ที่สายหยุดเพราะนั้นทักษะแม่งคนละอย่าง นะทักปานเทพก็พูดไปเอาโอเค นะเอ่อเอ่อทนายตั้ม ไปบอกให้พี่อ้อยมาทำสัญญานะสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ทำกับบุคคลภายนอกไม่มีชื่อทนายตั้มทนายตั้มเอาเงินไปยังไง ทนายตั้มเกี่ยวข้องอะไรเอาเงินไปแล้วไปซื้อบ้านเป็นฉ้อโกงหรือไม่ สายหยุดมันก็ตอบโต้มันก็ชัดเจนมันบอกแล้วอ้าวกันในไม่มีไม่มีชื่อทนายตั้มนะเป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้เสียหายกับ บุคคลภายนอกมันก็ไม่เกี่ยวกับทนายตั้มทนายตั้มก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายรับเดือนละสามแสนก็ไปทำสัญญา เพราะฉะนั้นเงินที่ทนายตั้มรับไปก็รับในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก็ได้รับมอบหมายไปโดยสุจริตแต่หลังจากนั้น ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่าไอ้ ทำแพลตฟอร์มเอาไปซื้อบ้าน ถามว่ามันเป็นลักษณะของการแสดงข้อความเท็จไหม นะอย่างที่ทนายสายหยุดพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลักษณะการแสดงข้อความเท็จมันก็เป็นเรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องการสมยอมการมอบให้นะถ้ามันจะผิดกฎหมายอาญาก็เป็นเรื่องของการเบียดบังยักยอกทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการ ต่อสู้คดีเนี่ยทนายสายหยุดเขาจะเก่งในเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานในสำนวนส่วนคุณปานเทพเป็นเรื่องสื่อ ก็พยายามตั้งประเด็นให้เห็นว่าเออเออทนายตั้มน่าจะเป็นการหลอกลวงนะปกปิดนะแต่มันคนละศาสตร์กัน เนี่ยโทรมาหาพี่เดแล้ว เพราะพี่เดก็เทรนให้ทุกวัน เพราะฉะนั้นสายหยุดมันก็พูดถูกแล้วมันจะหักล้างพยานหลักฐานยังไง นะก็ในเมื่อตั้งรูปคดีมาแสดงข้อความเป็นเท็จถามว่าทนายตั้มแสดงข้อความเท็จอะไรมันไม่มีมันก็คือว่าโอเคไปตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับพี่อ้อยแล้วก็ไปทำสัญญาทำสัญญาเสร็จก็รับตังค์เข้าไปแต่ดันไม่ได้ไปจ่ายเงินมันก็ถ้าเต็มที่ไปอ่าสมองเต็มที่มันก็เรื่องยักยอกหรือเปล่าเบียดบัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะมันคนละอย่างบางคน คุณสนธิบอกโอ้โห ปานเทพกับสายหยุดกระดูกคนละเบอร์ไม่เกี่ยวหรอกครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาไม่ดูเรื่องกระดูกว่าใครกระดูกพรุนกระดูกอะไรต่างเขาดูเรื่องพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดความอ่านของสายหยุดในการหักล้างพยานหลักฐานเนี่ยแม่งชัด ส่วนปานเทพก็อาจจะพูดให้ตั้งคำถามให้สื่อมวลชนฟังให้ประชาชนฟังว่าให้คนเชื่อ นะอ่าปานเทพก็อาจชนะในเรื่องของอะไรการออกสื่อแต่ในเรื่องของคดีความเนี่ยสายหยุดเขาก็เป็นทนายวิชาชีพอันนี้เราตรงไปตรงมานะครับนี่เขาก็โทรมาหาพี่เดแล้วคุยกันทุกวันผมรักน้องคนนี้มากเก่ง นะครับนี่ก็คือพูดตรงไปตรงมานะส่วนเรื่องไอ้เกี่ยวกับเรื่องไอ้รถเบนซ์รถอะไรต่างสิบสิบสองสิบสามล้านวันนี้ปานเทพบอกอะไรใบเสร็จสองใบสามใบนะเออทนายตั้มไปให้ออกใบเสร็จสองใบสามใบแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉ้อโกงฉ้อโกงมันต้องแสดงข้อความเท็จตั้งแต่แรกไปเสนอนั่นเสนอนี่เขา สายหยุดเขาก็ต่อสู้ว่าเฮ้ยไอ้ซื้อรถเบนซ์เนี่ย มันไม่เริ่มจากทนายตั้มมันเริ่มจากผู้เสียหายผู้เสียหายก็บอกว่าเออตั้มมึงไปหารถเบนซ์ให้กูหน่อยตั้มก็ไปหามาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปบวก เพราะอะไรเขาตอนนั้นเขาไม่ได้เดือนละสามแสนแล้ว เขาก็ไปหารถเบนซ์มาพอหารถเบนซ์มาเขาก็บวกไปล้านห้า รถมาสิบสองสิบสามล้านก็บวกไปล้านห้า แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไป เอ่อเขาเสนอราคาตั้งแต่แรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอพอโอนเงินมาปุ๊บเขาก็ไปจ่าย จ่ายรถเบนซ์ไปบางส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นค่าคอมมิชชั่นถามว่า มันเป็นการแสดงข้อความเท็จอะไรนะฮะก่อนที่จะมีการส่งมอบเงินถ้าสมมติมันมีใบเสร็จสองใบเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เป็นเรื่องภายหลังจากที่ได้รับเงินแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงยังไงอ่ะ คราวนี้คุณปานเทพเนี่ยแกเป็นสื่อ ส่วนทนายสายหยุดเนี่ยแกเป็นทนายความแกก็รู้แล้วแกหักล้างได้เรียบร้อยแล้วก็โอเคก็เสนอราคาไปเรียบร้อยแล้ว ราคาประมาณเกือบสิบสามล้านก็เสนอพี่อ้อยพี่อ้อยโอเคแต่พอได้รับเงินเสร็จ ทนายตั้มดันหักหัวคิวล้านห้าแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนไหม นะถ้าในหลักกฎหมายแล้วมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ความถนัดระหว่างปานเทพกับสายหยุดมันต่างกันเพราะสายหยุดมันเป็นนักทนาย มันหักล้างเพื่อชนะคดีส่วนปานเทพก็หักล้างเพื่อให้คนเชื่อ นะครับพี่น้องประชาชนเชื่อแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยเราจะชนะคดีหรือไม่ต้องให้ศาลเชื่อไม่ใช่ให้ประชาชนโซเชียลเชื่ออันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ นะปานเทพไปพูดให้ประชาชนเชื่อประชาชนก็เชื่อปานเทพก็รับคะแนนเต็มสิบไปแต่ถามว่าสายหยุดไปออกรายการโหนกระแสวันนั้นพูด สายหยุดสายหยุดก็คะแนนเต็มสิบ นะสามารถทำให้ศาลเชื่อได้แต่ปานเทพเป็นสื่อทำให้ประชาชนเชื่อได้เพราะนั้นต่างคนเก่งทั้งคู่ให้คะแนนเต็มสิบทั้งคู่สำหรับพี่เด นะครับเพราะนั้นเวลาฟังรายการต่างๆให้มันชัด นะครับ นะผมบอกสายหยุดนะเวลาออกรายการนะสายหยุดนายพูดน้องพูดแบบธรรมชาติตรงไปตรงมาไม่ต้องไปบิดพลิ้วไม่ต้องไปอะไรต่างๆนะครับเพราะอาชีพทนายเนี่ยคือหนึ่งต้องเป็นมืออาชีพนะแล้วก็เอ่อว่ากันตามพยานหลักฐานตามข้อกฎหมายนะผมยอมรับว่าสายหยุดเป็นคนเก่ง น้องคนนี้เดี๋ยววันไหนก็นัดมากินไวน์กันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเพราะว่าคุยกันทุกวัน ผมก็ให้ข้อคิดแกทุกวันส่วนทนายตั้มทำผิดไปโกงเขาก็ติดคุกแต่ถ้าไม่ใช่ก็ยกฟ้องก็เรื่องราวมีแค่นี้ นะครับนี่ผมเล่าให้ให้ทุกคนฟังว่าเวลาเราดูดูคดีความต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเออมันเป็นไปได้ไหมอย่างไรอะไรต่างๆนะครับนี่พี่เดก็เล่าให้ฟังนะ พี่เดตรงไปตรงมานะครับ นะครับนะใครฟังพี่เดแล้วมันจะฉลาด นะไม่ใช่ว่าชนะคดีในโซเชียลแล้วจะชนะคดีนู่นนี่ ในศาลคนละอย่างนะ นะครับทักษะมันคนละอย่าง นะเราเป็นสื่อเราก็ทำให้คนเชื่อ แต่ถ้าเราเป็นทนายเราต้องทำให้ศาลเชื่อ นะทำให้ประชาชนเชื่อเนี่ยคือสื่อปานเทพก็ชนะ แต่ถ้าทำให้ศาลเชื่อเนี่ย ทนายสายหยุดก็ชนะเพราะนั้นคดีนี้นะครับ ส, สายหยุดชนะในศาลปานเทพชนะในสื่อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายชีวิตเราเนี่ยคดีนี้เราต้องการชนะไหนแค่นี้ หลักๆแม่งมีอยู่แค่นี้ พี่เดก็ตรงไปตรงมานะครับก็เล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยวจัดรายการเสร็จแล้วไปนั่งกินไวน์กับเพื่อนฝูงเนี่ยลงตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวรัชดาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเต็มเลย ครูบาอาจารย์เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งซดไวน์กัน นะนะครับสบายๆนี่พี่เดก็เล่าให้ฟังสั้นๆนะอ่าอ่ะ อืม มีอะไรที่น่าสนใจครับว่าอ๋อคดีบิ๊กโจ๊ก อืมคดีบิ๊กโจ๊กวันนี้ศาลปกครองสูงสุด นะก็มีมติแล้วนะบิ๊กโจ๊กไม่สามารถจะกลับมารับราชการได้เพราะอะไรคำสั่งให้ออกจากราชการชอบด้วยกฎหมาย บิ๊กโจ๊กก็จบไป นะครับเรื่องบิ๊กโจ๊กนะก็ไม่สามารถจะกลับราชการได้ตอนนี้นะฮะเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมาย พอชอบด้วยกฎหมายก็ไป นะ ก็บิ๊กโจ๊กก็ พ้นจากตำแหน่งรองผบ.ตร.ก็ไม่มีโอกาสที่จะ นะครับอ่านะฮะ ไม่มีโอกาสที่จะอะไรกลับมารับราชการได้เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยแหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เหลืออย่างเดียวคือบิ๊กโจ๊กไม่เกิน สองสาม เดือนก็โดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องผิดวินัยร้ายแรง พอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็โดนคำสั่งให้ไล่ออกจากราชการหรือให้ออก ก็ไม่น่าจะเกิน สามสี่ เดือนบิ๊กโจ๊กก็น่าจะโดนให้ออกจากราชการหรือไล่ออกก็จบแล้วพอจบแล้วเส้นทางตำรวจเนี่ยของบิ๊กโจ๊กก็ไม่คงไม่มีโอกาสได้กลับราชการแล้ว อันนี้ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อสักครู่นี้ นะครับเพราะตอนนี้พลตำรวจเอกสราวุธเนี่ยเกษียณไปก็รอแต่งตั้ง คนที่มาดูแล นะครับมาดูแลเกี่ยวกับเรื่อง อ่าจเรตำรวจก็มาดูวินัยก็เดี๋ยวก็ออกหมายเรียกมาแจ้งให้บิ๊กโจ๊กมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับสิบห้าวันหรืออะไรต่างไม่นั่นปุ๊บก็สั่งแนวโน้มในการที่บิ๊กโจ๊กจะถูกสั่งไล่ออกจากราชการสูง อันนี้แหล่งข่าวที่ทราบมานะไม่เกิน สองสาม เดือนบิ๊กโจ๊กก็จบแล้วชีวิตราชการยาก นะก็เหลือแต่เรื่องคดีอาญานะบัญชีม้าฟอกเงินหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าก็ไปว่ากันไปอันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มานะ จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าแหล่งแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ก็คงไม่น่าพลาดก็คือยังไงไงไม่รอดแล้วบิ๊กโจ๊กก็ต้องไปทำอาชีพอื่นนะ นะครับ นะอืมนะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับว่าก็บิ๊กโจ๊กก็ ลำบากโอกาสในการจะกลับมาเป็นรองผบ.ตร.ยาก นะครับ นะคนเราบางทีมันก็ศัตรูเยอะ ปัญหาเยอะคดีความลูกน้องเป็นพิษบริวารเป็นพิษอะไรต่างก็ต้องระวังก็ก็ก็ต้องว่าไป ถามว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนเก่งไหมเก่ง ช่วยเหลือประชาชนไหมเออช่วยเหลือประชาชนแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนี่มันก็ ลำบากนะเนี่ยตะกี้ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ลำบากก็คงไม่น่ารอดอ่ะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ บิ๊กโจ๊กก็คงจะไม่ได้กลับมาแล้วอืม จุกรูนะอืมมีอะไรต่างๆนะ อ่าสบายๆนะครับอืมอืมจุกรู นะกรณีกิจอนงกับเอ่อคุณฟิล์ม เอ่อมีโอกาสโดนคดีข้อหาพยายามฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงไหมมีเพราะอะไรไปแสดงข้อความเท็จแล้วอ้างอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเรียกเงินยี่สิบล้านนี่แม่งจบแล้วลำบากผมบอกให้ลำบาก รับสาภาพดีกว่านะ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าไป นะคนเราก็สู้กันไปวันวันความโลภความอะไรต่างๆนี่แม่งก็เหนื่อยแล้ว พี่เดย์นี่ไม่มีความโลภอะไรอย่างมากก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับนะผมไม่มีอะไรนะพี่เดย์ไม่มีอะไร เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมานะครับจะบอกให้ฟังนี่เท่าไหร่นะครับเนี่ยสิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีพี่เดย์จัดรายการมา สบายๆนี่พักพวกนั่งรออยู่ข้างๆด้านล่างโรงแรมเดี๋ยวก็ลงไปดิ้งดื่มไวน์กันเขารอไว้สามขวด คืนนี้ก็เป็นไงกินกันจนแบบจำชื่อไม่ได้ละไอ้กูเป็นใครกันนะ ทักษิณช่วยหาเสียงศึกเลือกตั้งนายกอบจอุดรเนี่ยจำเป็นนะ ถ้าไม่มีทักษิณก็ลำบากอ่ะนะผินเสื้อแดง อืม นะครับนี่ใครครับใหม่ดาริกาเตรียมฟ้องชาวเน็ตที่ไปด่าเขาก็บอกแล้วการแสดงความคิดเห็นชอบด่าชาวบ้านก็แม่งก็ซวย สุดท้ายก็โดนฟ้องก็ต้องระวังนะ จุกรู อืม ว่ากันไปครับ อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจแล้วครับอืม สบายสบายนะครับอืม อืมไอ้พวกที่อ้าง รายการหนุ่มกรรชัยจะไปออกรายการอะไรต่างนะระวังนะฮะ นะมีคลิปเสียงมีอะไรต่างนะทั้งทนงทนายต่างๆใครจะไปอ้างออกรายการหนุ่มกรรชัยระวังจะติดคุกติดตารางนะฝากไว้ อืมหนุ่มกรรชัยไม่เอาด้วยนะอืมนะครับ คดีทนายตั้มมันจะจบแล้วไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวก็ไปสู้กันในศาลนะครับเดี๋ยวทนายตั้มเขาไปร้องขอความเป็นธรรม นะครับในศาลนะครับส่วนพยานสำคัญที่เห็นข้อความสำคัญเนี่ยวันนี้ก็ติดต่อมาจะอยากให้ผมพาไปอยู่นะครับไม่มีอะไรนะครับผมตรงไปตรงมาไม่มีเลขกลอะไรต่างนะถึงแม้ใครชี้นำว่าผมเป็นคนชั่วคนเลวอะไรก็ตามสบาย นิสัยผมไม่มาฟ้องร้องใครหรอก นะไม่ใจปลาซิมปลาซิวนะ สบายสบายนะครับพี่น้องครับอืม จุกรูจุกรูนะครับอืม นะอืมไม่มีอะไรครับ จุกรูไม่มีอะไร วันนี้สบายสบายนะครับ อันนี้ก็ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ก็หวังว่าสิ่งที่พี่เดย์พูดในวันนี้แม่งจะ เอ่อ happy ending นะครับเอ่อก็พรุ่งนี้ก็คุยกันใหม่พรุ่งนี้ขึ้นศาลเช้า พรุ่งนี้ขึ้นศาลแพ่งนะเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเต้นล้มคดี แล้วลูกความผมก็โดนเสียเงินเสียทองไปก็เลยต้องมาสู้คดีโดนฟ้องเวิ้งอะไรอีกนะ นะครับมีอะไรโทรศัพท์สอบถามกันได้นะครับข้อกฎหมายวันนี้น่าจะพอกันแล้วนะครับจุกรู